สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา แลกเปลี่ยนกันในหัวข้อเรื่อง การเลี้ยงกบ ในกระชังบกนะครับจำนวน100ตัว นะครับ ตั้งแต่เริ่มแต่ลูกกบเนาะ ไปจนถึง ได้ขายกบเนื้อนะครับ เราจะได้กำไรกี่บาท นะครับแล้วก็มีค่าอาหาร เท่าไหร่นะครับ เรามาดูข้อดีกันก่อนนะครับสำหรับข้อดีของการเลี้ยงกบในกระชังบกเนี่ย ก็คือสิ่งแรกเลยก็คือเรา ใช้พื้นที่น้อยนะครับอย่างผมนี่ก็คือ2 คูณ 3 เมตรนะครับกระชังบกเนาะ2 คูณ 3 เมตร ก็ ใช้พื้นที่น้อยแล้วก็ สามารถเลี้ยงได้ทุกพื้นที่เลยเพราะว่ามันสามารถย้ายได้เนาะ ปักเสาแล้วก็ กางแล้วก็ เติมน้ำแล้วก็เอาตะข่ายกั้นข้างบนกันนกกันหนูกัน งูนะครับ แล้วก็การสร้างบ่อนี่ก็ สะดวกรวดเร็วด้วยนะครับปักอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ในการเลี้ยงกบเนี่ยก็ ระยะสั้นเนาะ 3-4 เดือนเนี่ยก็สามารถขายได้แล้วถ้าเราเลี้ยงแต่ลูกกบมานะครับแล้วก็การดูแลรักษา นะครับก็สะดวกนะนอกจากเราเลี้ยงไว้กินแล้วเหลือเราก็ยังสามารถขายได้อีกไปเดี๋ยวเราก็จะมา ดูว่าถ้าอันนี้สรุปให้ง่ายๆเนาะจากประสบการณ์ของทางช่องเองถ้าสมมติว่าเลี้ยงกบในกระชังบก100ตัวนะครับ เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ในช่วงที่เราเลี้ยงจน ได้ขายนะครับก็คือขาย กบเนื้อนะครับก็คือประมาณ 3-4 เดือนนั่นเอง นะครับจากที่ได้จดบันทึกไว้นะครับ สมมติว่าการลงทุนของเรา ก็เริ่มแต่ กระชังบกเนาะ ขนาด2 คูณ 3 เมตรเนี่ยก็ สั่งทางเน็ตทางอะไรก็ได้ก็คือ400 บาทนะครับ แล้วก็ลูกกบนะครับก็สมมติว่า100ตัว นะครับก็ตัวละ2 บาท ก็ลงทุนไป200 บาทนะครับ แล้วทีนี้เรื่องของ อาหารนะครับเราเลี้ยงไป จนถึงได้ขายเนี่ย 3-4 เดือนนะครับก็ตกอยู่ที่ ตัวละ3 กิโลนะครับ กิโลกรัมละ35 บาทนะครับเราก็คูณไปก็ตกแล้วทั้งหมดนะครับ350 บาท นะครับเป็นค่าอาหารทีนี้รวมค่าอาหาร นะครับทั้งหมดเลยกับค่ากระชังบก1กระชังแล้วก็ ลูกกบ100ตัวนะครับเราก็ลงทุนอยู่ที่950 บาทนะครับ ทีนี้ นะครับในจำนวน100ตัวเนี่ย นะครับ กบก็อยู่ที่ กบก็จะอยู่ที่ประมาณ25โลนะครับ กบ100ตัวเนี่ยก็ประมาณ25โลเพราะว่า ประมาณอยู่ที่4ตัวโลประมาณนี้ครับ 4-5 ตัวโล นะครับ ก็ตอนนี้ที่เขาขายกันตามตลาดนะครับก็ตก ตัวละโลละ130บาท นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราขายไปเนี่ยเราจะขายได้เท่าไหร่ นะครับถ้า25กิโลนะคูณ130บาทนะครับก็เป็น 3,250 บาท นะครับแล้วก็ ค่าลงทุนของเรา ก็ไม่ว่าจะเป็นค่ากระชังบก นะครับค่าลูกกบเอ่ย นะครับ ค่าอาหารเลยอยู่ที่950บาท นะครับ กำไรสุทธินะครับเราจะอยู่ที่ 2,300 บาท นะครับไอ้นี่คือเราซื้อลูกกบมาเองเนาะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องหัวข้อนี้นะครับอย่างข้อมูลนี้นะครับก็ได้มาจากการจดบันทึกนะครับในการ เลี้ยงลูกกบจริงๆทางช่องเองก็เพาะลูกกบ นะครับเพาะลูกกบเองแต่ว่าเพื่อ บางทีถ้าเราเริ่มจากการเพาะลูกกบเนี่ยมี FC สอบถามเข้ามาว่าการเพาะลูกกบ นะครับอาจจะมีขั้นตอนที่สลับซับซ้อน นะครับที่สำหรับมือใหม่เนาะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเลยถ้าเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของทางช่องเนาะ แต่ทีนี้ก็เลยยกตัวอย่าง นะครับ หรือว่าจากประสบการณ์ตรงนะครับที่เลี้ยงลูกกบนะครับ สำหรับ การเลี้ยงกบเนี่ยมันก็จะเริ่มแต่ จากไข่มาเป็นลูกกบเนี่ย2-3 วันนะครับก็จะเป็นลูกออสนะครับพอเป็นลูกออสเสร็จก็มา หลังจาก3 วันนะครับ ขึ้นไปเนี่ยจนถึง4-5 วันเขาก็จะเป็นลูกกบเนาะ พอหลังจาก45 วันอะ ถึง 3-4 เดือนเราก็จะเป็นกบเนื้อแล้วเราก็ชั่งกิโลขาย นะครับก็เท่านี้ครับวงจรชีวิตกบเนี่ยไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร นะครับดูแล้วก็ง่ายมาก หากเป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำให้ซื้อลูกกบมาเลี้ยงนะครับ แต่ต้องขยันคัดนิดนึงนะถ้าไม่ขยันคัดเนี่ยลูกกบ กินกันเหมือน FC ผมเอากบไปเลี้ยงนะครับสั่งกบจากผมไปแล้วก็เอากบไปเลี้ยง ลูกกบเนี่ยตัวใหญ่กินตัวเล็กหมดเลยนะครับต้องขยันคัดนิดนึง นะครับถ้าเรารู้วิธี การนะครับคือถ้าเราเลี้ยงกบ นะครับอาหารแล้วก็ซื้อตามท้องตลาดครับตามอายุเขาไปถาม ตลาดแถวบ้านได้เลยนะครับว่ามาซื้ออาหารกบ รุ่นนี้รุ่นนี้เขาก็จะแยกไว้ให้นะครับเราก็ซื้อมาแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือ กิโลกรัมไม่เกิน35 บาทนะครับตัวหนึ่งอ่ะจนได้ขายนี่ก็ประมาณ3 กิโลนะครับไม่เกินนี้นะครับจากข้อมูลที่ทางช่องเองหรือตัวผมเองได้จดบันทึกไว้นะครับก็เลยนำมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับ FC ทุกท่านนะครับในการเลี้ยงกบ นะครับยังไงก็ ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ